คิดที่จะเป็นมังกร เสือสิงห์กระทิงแรดต้องยอมสยบใต้ปีก โจเม้งเต้โฉเนี่ยเคยว่าว่า มังกรย่อมแปรเปลี่ยนตามสถานการณ์ ยามใหญ่ก็ฟ้อนเมฆเหินหาว ยามเล็กก็ซ่อนตัวตน ยามปรากฏก็ผงาดกลางฟ้า ยามเร้นกายก็แทรกบังใต้เกลียวคลื่น โจโฉเนี่ยเป็นคนที่แปลก เรื่องราวของเขาเนี่ยมีหลากหลายมุมมอง ล้วนแต่เป็นไปในทางสุดโต่ง แต่ก็สุดท้ายแล้วแต่ว่าใครจะหยิบมุมมองไหนขึ้นมากล่าว ประเด็นนี้น่าสนใจ โจโฉเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างและใจแคบ น่ารักและชั่วช้า รักเดียวและเจ้าชู้ ปล่อยวางและยึดมั่น เมตตาและโหดเหี้ยม รับฟังและไม่ยอมฟัง ถ่อมตัวและหยิ่งผยอง แกล้งโง่และอวดฉลาด อีกทั้งตัวโจโฉเองเนี่ยเขายังเป็นนักการเมืองนักกวี นักรัก นักการทหารในคนคนเดียวกัน น่าสนใจอย่างที่สอง ไม่ว่าโจโฉก็จะเป็นรัฐบุรุษหรือว่าทรราชเนี่ย แต่ในทางการเมืองเนี่ย โจโฉคือผู้ที่เกรียงไกรที่สุด แล้วแต่ว่าใครหยิบยกมุมมองไหนขึ้นมากล่าว ในสำหรับตัววิชายอยอมนะครับ ยอมถอยหนึ่งก้าวอนาคตเปิดกว้างเนี่ย ประเด็นที่น่ายกขึ้นมากล่าวคือสำหรับตัวโจโฉเองแล้วเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ คนที่เก่งขนาดนั้นเก่งระดับแบบเบอร์ต้นๆของแผ่นดินเนี่ย ยอมมาทำงานให้กับโจโฉ แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเคยเป็นศัตรู หรือว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อนก็ตาม นี่แหละครับ คือวิสัยทัศน์และความใจกว้างของโจโฉ จะสังเกตได้ว่าบรรดาลูกน้องของโจโฉเนี่ยส่วนใหญ่ ล้วนแต่เคยอยู่ฝั่งศัตรูมาก่อนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเตียวครับ เตียวเลี้ยว กุยแก ซุนฮก เขาฮิว กาเซียงเป็นต้น โจโฉเนี่ยเข้าใจดีในหลักการที่ว่า คนเราย่อมแตกต่างหลากหลาย มากมายสีสัน ไม่มีใครบริสุทธิ์ผุดผ่อง no one is perfect นะครับ ไม่มีใครเป็นคนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวโจโฉเนี่ยเขาจะชูจุดแข็งปิดจุดอ่อน ต่อยอดจากจุดแข็งของแต่ละคน ส่วนจุดอ่อนเนี่ยถ้าไม่กระทบต่อองค์รวมนะครับ เขายินดีที่จะหลับตาข้างหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เนี่ยเว่ยก๊กของโจโฉ จึงมากมายด้วยทรัพยากรบุคลากร เปรียบได้กับท้องทะเลที่รับน้ำจากแม่น้ำได้หลากร้อยสาย การบริหารคนของโจโฉจะใช้ความสัมพันธ์ทั้งห้า หนึ่ง ชื่อเสียงหรือว่าเนื้อแท้ บางคนมีชื่อเสียงแต่ไม่มีความสามารถ บางคนมีความสามารถแต่ไม่มีชื่อเสียง ตัวโจโฉเนี่ยเขาจะเน้นย้ำที่เนื้องาน ไม่ใส่ใจชื่อเสียงจอมปลอม เน้นย้ำความเป็นจริง เช่น เล่าปี่ในช่วงสร้างตัวเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรสู้โจโฉได้เลย แต่โจโฉเนี่ยกลับมองทะลุเปลือกว่า เฮ้ย สติปัญญาของเล่าปี่ไม่ธรรมดา เปรียบได้ดั่งนกที่ปีกกล้าขาแข็งกำลังจะออกโผบิน อย่างที่สองเนี่ยคือคุณธรรมและความสามารถ โจโฉเขาได้ใช้คุณธรรมนำความสามารถในยามสงบ และใช้ความสามารถนำคุณธรรมในยามกียุค ขอเพียงเก่งยินดีอุ้มชู เช่น เทียหยกเนี่ยที่ปรึกษาเขาเนี่ยอาจจะโผงผางบ้าง แต่ตัวโจโฉเนี่ยก็รู้ดีว่าเขาต้องใช้งานความสามารถไอ้หมอนี่ ไม่ได้ต้องการใช้คุณธรรมของเทียหยกในการทำงาน สาม ซื่อสัตย์ละโมบ โจโฉเนี่ยมุ่งใช้ขนนางมือสะอาด แต่ก็ไม่สนใจกับความผิดเล็กๆน้อยๆ รู้ว่าความต้องการของลูกน้องอะไร แล้วก็ตอบสนองให้แบบถึง สี่ ปล่อยวาง ไม่ถือสาเรื่องราวในอดีต แปลงเม็ดให้เป็นศัตรู เอ้ย โทษที แปลงศัตรูเป็นมิตร เช่น เตียวซิ่วเนี่ยในอดีตเคยสังหารโจงั่งลูกชายคนโตของโจโฉเนี่ย แต่เพื่อเป้าหมายแล้วเนี่ย โจโฉยอมจับงาน ยอมจับมือทำงานกับเตียวซิ่วเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ห้า ภาพใหญ่และภาพเล็ก มองภาพรวมไม่ยึดถือในเรื่องปลีกย่อยนะครับ เขายึดถือในภาพใหญ่ ไม่สนใจรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่ส่งผลต่อภาพรวม การใช้คนเนี่ยตามสไตล์โจโฉจะแบ่งออกเป็นสามอย่าง หนึ่ง รู้ว่าคนไหนมีความสามารถ สอง รู้ว่าคนที่มีความสามารถนั้นเนี่ยมีความสามารถด้านไหน และ สาม รู้ว่าจะใช้คนคนนั้นอย่างไร ในตำแหน่งใดจึงจะเหมาะสม จริงใจเชื่อใจใช้คนไม่ระแวง ในฐานะการเป็นผู้นำเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องแสดงความจริงใจเชื่อใจออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ คำสั่งกฎเกณฑ์คุณโทษชัดเจน เข้มงวดในวินัยกองทัพ ไร้ซึ่งวินัยไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ โจโฉก็ทำได้เป็นแบบอย่างอีกด้วย จิตใจเปิดกว้าง ยกคนเก่งกว่าเหนือตัวเอง ความชอบขอมอบให้ท่าน เมื่อผิดยกย่องผู้ทัดทานแล้วกลับมาพิจารณาตัวเอง เมื่อครั้งที่โจโฉต้องเปิดศึกกับอ้วนเสี้ยวเนี่ย ทุกๆฝ่ายจะต้องดึงพันธมิตรและสร้างความชอบธรรมให้แก่ฝ่ายตนให้มากที่สุด หนึ่งในพันธมิตรที่โจโฉต้องดึงมาเป็นพวกก็คือ เตียวซิ่ว ตัวตีตัวเตียวซิ่วเนี่ยสร้างรอยแค้นให้แก่โจโฉมากมาย ทั้งสังหารบุตรชายคนโตหลานรักองครักษ์ของโจโฉเนี่ย แต่โจโฉเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้คน และหนึ่งในคนคนนั้นก็คือคนนั้นคือเตียวซิ่ว เพราะเตียวซิ่วเนี่ยคือปราการทางทิศใต้ของเมืองหลวงฮูโต และเป็นตัวแปรสำคัญต่อการศึกครั้งนี้ เมื่อเตียวซิ่วเนี่ยเดินทางเข้าพบโจโฉเพื่อสวามิภักดิ์ โจโฉเนี่ยถึงขั้นลุกออกไปต้อนรับด้วยตัวเอง พูดคุยถึงสารสุขทุกข์ดิบ การพูดคุยเนี่ยเป็นไปด้วยมิตรภาพ ราวกับไม่มีเรื่องราวความแค้นในอดีตเคยเกิดขึ้นมาก่อน พร้อมทั้งแต่งตั้งให้เตียวซิ่วเป็นขุนพลที่หยางอู่เจียงจวิน และแต่งตั้งกาเซียงเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว โจโฉเนี่ยเลือกที่จะปล่อยวางความแค้นส่วนตัว ทั้งความแค้นส่วนตัวในระดับนี้ คงเป็นเรื่องยากที่จะให้อภัยกันได้ ในเรื่องของความรู้สึกของมนุษย์ รวมไปถึงคำสอนของจื้อในยุคนั้น ที่มองว่าการล้างแค้นคือคุณธรรมที่ถูกต้อง แต่โจโฉเนี่ยสามารถก้าวผ่านสิ่งสิ่งนี้ไปได้อย่างสบาย เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เพราะเขาให้ความสำคัญกับเป้าหมายนั่นคือการโค่นล้มอ้วนเสี้ยวและรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งนั่นเอง สำหรับข้อสรุปเลยนะครับว่าที่น่าสนใจคือว่าเฮ้ยทำยังไงคนที่เก่งๆขนาดนั้นน่ะถึงจะมาทำงานให้เราได้ แม้ว่าคนนั้นจะเคยเป็นศัตรูหรือว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อน จุดเนี้ย ในเรื่องสามก๊กเนี่ยนับว่าโจโฉทำได้ดี นะครับ ส่วน คิดที่เป็นมังกรเนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรดต้องยอมสยบใต้ปีก ตัวโจโฉเนี่ยเขาเข้าใจดีว่า คนเราเนี่ย ย่อมแตกต่างหลากหลาย มากมายสีสัน ไม่มีใครบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปัจจุบันเนี่ยแนวคิดการใช้คนของโจโฉเนี่ยได้ถูกนักธุรกิจญี่ปุ่นนำไปประยุกต์ใช้จนญี่ปุ่นสามารถสร้างนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆได้เสมอ ส่วนเรื่องที่สามเลยนะครับไอแนวคิดเรื่องการใช้คนของโจโฉเนี่ยภายภาคหลังมีคนนำมาต่อยอดและประสบความสำเร็จสูงสุดนั่นคือหลี่ซื่อหมินหรือว่าถังไท่จงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ถัง นะครับคนคนนี้เป็นบุคคลที่ว่าว่า ในรอบ หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะมีคนแบบนี้สักหนึ่งคน นะครับแต่สำหรับเรื่องนิสัยของโจโฉเนี่ยหลี่ซื่อหมินเลือกที่จะคัดกรองนะครับโดยมีเว่ยเจิงเนี่ยที่ปรึกษาสองเพชรเป็นคนคัดกรองสิ่งที่ไม่ดีให้ นะครับสำหรับ เนื้อหา ใน วิดีโอนี้ครับมาจากหนังสือสำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊กนะครับเขียนโดยผมเองหนุ่มหน้าหนากับม้าแปดตัวสามก๊กคิงนะครับ สำหรับเล่มที่สองนะครับ สี่สิบสี่วิธีเอาชนะความโชคดีและอยู่เหนือดวงฝากอีกเล่มอีกหนึ่งเล่มคือสามสิบเก้าจิตวิทยาเหนือเมฆที่เสกให้คุณเหนือคน โอเคขอมีความสุขกับการอ่าน และการฟังนะครับสวัสดีครับ